เอาวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เบียร์ในเซเว่นยี่ห้อไหนโคตรแรงๆมาวันนี้ผมจะมาแนะนำผมซื้อดื่มมาหลายรอบนะครับ ตัวที่แรงที่สุดของบรรดาเบียร์ในเซเว่นทั้งหมดนะครับอ่าในเซเว่นก็จะมีเบียร์หลากหลายยี่ห้อเลยนะครับอ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น เบียร์ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า ห้า ดีกรีนะครับอ่าเบียร์ทุกชนิดเลยในนี้ครับแต่จะมีหนึ่งตัวนะครับ ที่ดีกรีสูงๆนะครับ อ่าจะบรรจุเป็นกระป๋องนะครับ สำหรับคนที่รู้ก็โอเคนะครับก็โอเคสำหรับคนที่รู้ก็โอเคนะครับแต่นี่คือจะแนะนำสำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้นะครับมาดูว่าเบียร์ยี่ห้อไหนแรง อ่านี่เลยครับ แท็ปเปอร์นะครับเบียร์แท็ปเปอร์กระป๋องยาวนะครับมีเฉพาะกระป๋องยาวนะครับอ่ามาดูดีกรีเท่าไหร่นะครับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรแรงเลยนะครับผมเคยกินแล้วแบบโหเมาจนหงายท้องนะครับไม่เชื่อคนไหนลองดูได้เลยนะครับผม